แบบฝึกหัด สามจุดหก นะคะ การหาผลลบโดยใช้กรอบ สิบ นะคะ ข้อที่หนึ่ง โยงเส้นจับคู่นะคะ เริ่มต้นที่ สิบลบแปด เท่ากับ สอง นะคะ ก็จะตรงกับ ตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด สิบ แล้วก็เหลือ สอง นะคะ ต่อไป หกลบสาม เท่ากับ สาม นะคะ ก็จะตรงกับ ตรงนี้นะคะ เหลือ สาม นะคะ ต่อไป เจ็ดลบสี่ เท่ากับ สาม นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ก็จะตรงกับ ตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ลบออก สี่ ก็เหลือ สาม นะคะ ต่อไปนะคะ แปดลบสาม เท่ากับ ห้า นะคะ มีทั้งหมด แปด นะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ ลบออก สาม ก็จะเหลือ ห้า นะคะ ต่อไป เก้าลบห้า เท่ากับ สี่ นะคะ ก็จะตรงกับตรงนี้นะคะ มีทั้งหมด เก้า ลบออก ห้า ก็เหลือ สี่ นะคะ ต่อไปข้อที่ สอง นะคะ แสดงการหาผลลบโดยใช้กรอบ สิบ และเติมคำตอบนะคะ ห้าลบสาม นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ลบออก สาม หนึ่ง สอง สาม ก็จะเหลือ สอง นะคะ ต่อไป แปดลบห้า นะคะ ก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ลบออก ห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเหลือ สาม นะคะ ต่อไปนะคะ หกลบหก นะคะ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ ลบออก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็จะเหลือ ศูนย์ นะคะ ต่อไปนะคะ สี่ลบสองก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ลบออกสองนะคะก็จะเหลือ สองนะคะ ต่อไปสิบลบสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ ลบออกหนึ่ง สอง สาม สี่ก็จะเหลือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกนะคะ